วิธีการยืนยันตัวตน หลังจากที่ผู้ใช้งานดำเนินการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนก่อนใช้งานแอปพลิเคชัน และเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเป็นเจ้าของบัญชีตัวจริง วิธีการให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่หน้าบัญชี จากนั้นกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ แล้วทำการตั้งรหัส พินโค้ด และยืนยันรหัส พินโค้ด ให้ตรงกันอีกครั้ง หลังจากนั้นระบบจะแสดงข้อความกรุณายืนยันตัวตนเพื่อใช้งานระบบทุกส่วน ให้กดคำว่ายืนยันตัวตน จากนั้นระบบจะให้ดำเนินการสแกนเอกสาร ให้ผู้ใช้งานเลือกประเภทบัตร สำหรับผู้ใช้งานคนไทย ให้เลือกบัตรประชาชน จากนั้นกดถัดไป แล้วทำการสแกนเอกสารให้อยู่ในกรอบที่กำหนด และจะต้องให้เห็นตัวอักษรและข้อมูลบนบัตรให้ชัดเจนด้วย ถ้าหากตรงกับกรอบที่กำหนดแล้วทำการกดถ่ายภาพได้เลยค่ะหลังจากนั้นระบบจะแสดงหน้าข้อมูลส่วนบุคคล ให้ผู้ใช้งานกำหนดคำนำหน้า ชื่อ ชื่อกลาง นามสกุล ส่วนเลขบัตรประชาชน ระบบทำการกำหนดให้จากการสแกนเอกสารมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นให้ผู้ใช้งานกำหนดเพศ ส่วนสัญชาติจะไม่สามารถแก้ไขได้ สุดท้ายกำหนดข้อมูลวันเกิด เมื่อเรียบร้อยแล้วกดถัดไป ในหน้าข้อมูลที่อยู่ ให้ผู้ใช้งานทำการกรอกให้ตรงกับบัตรประชาชนให้ครบถ้วนและถูกต้องเมื่อเรียบร้อยแล้วทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ สำหรับผู้ใช้งานต่างประเทศ ให้เลือกหนังสือเดินทางหรืออื่นๆ จากนั้นกดถัดไปแล้วทำการสแกนเอกสารให้อยู่ในกรอบที่กำหนด และจะต้องให้เห็นตัวอักษรและข้อมูลบนบัตรให้ชัดเจนเช่นเดียวกัน ถ้าหากตรงกับกรอบที่กำหนดแล้วทำการกดถ่ายภาพได้เลยค่ะ หลังจากนั้นระบบจะแสดงหน้าข้อมูลส่วนบุคคล ให้ผู้ใช้งานกำหนดคำนำหน้า ชื่อ ชื่อกลาง นามสกุล เลขบัตรประจำตัวกำหนดเพศ กำหนดสัญชาติ และข้อมูลวันเกิดให้เรียบร้อย จากนั้นกดถัดไปในหน้าข้อมูลที่อยู่ ให้ผู้ใช้งานทำการกรอกข้อมูลที่อยู่ตามเอกสารให้ถูกต้อง จากนั้นกดถัดไป หน้าจอสุดท้าย เอกสารเพิ่มเติม ผู้ใช้งานต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทย แนะนำให้แนบใบอนุญาตในการทำงานในประเทศไทยบัตรสีชมพู โดยทำการกดปุ่มถ่ายรูป จากนั้นให้ผู้ใช้งานเลือกจากอัลบั้มหรือทำการถ่ายภาพโดยการถ่ายภาพนั้นจะต้องถ่ายในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอให้เห็นตัวอักษรและข้อมูลบนบัตรอย่างชัดเจน เมื่อเรียบร้อยแล้วทำการกดบันทึก จะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนยืนยันตัวตนสำเร็จ กดตกลงเพียงเท่านี้ระบบจะทำการอนุมัติตัวตน สังเกตได้จากโปรไฟล์ในหน้าบัญชีจะมีเครื่องหมายเช็คถูกแสดงให้นั่นเองค่ะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ ระบบจะแสดงหน้าจอ ข้อมูลไม่ได้รับการยืนยันตัวตนให้ผู้ใช้งานกดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าทันที แล้วทำการแจ้งรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ถ้าหากดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วการยืนยันตัวตนไม่ยากเลยค่ะ ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ